จ้า วันนี้นึกอยากกินไข่ลูกเขย จะทำเมนูไข่ลูกเขยจ้ะ นี่ต้มไข่ก่อน ต้มไข่ก่อนนะจ๊ะ ไข่ต้มเสร็จแล้วก็ปอกให้เป็นขาวๆอย่างนี้ ตั้งน้ำมันให้เดือด เดี๋ยวจะได้เอาลงไปทอด ได้อย่ากระเด็นไม่ชอบเลย ในรอบ10 ปีเนี่ยไม่เคยกินเลยไข่ลูกเขย ไม่เคยกินเลยจริงๆเพิ่งจะมาทำนี่แหละ เพราะว่าคนที่บ้านเขาไม่ค่อยชอบเขาไม่ค่อยกินไม่ชอบกิน ทอดพอเหลืองเป็นสีทองก็ใช้ได้ โอ้ย ไม่ชอบทอดเพราะว่างี้มันกระเด็นโอ้ไม่ชอบแล้วมันน้ำมันกระเด็นเนี่ยกลัวมากกลัวมันเข้าตา แบบนี้เลยสีทองน่ากิน เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดต่อ นี่ มีน้ำตาลทรายซีอิ๊วขาว เกลือนิดนึงนิดเดียว รสดี พริกแดงปั่น มะขามเปียก ตั้งไฟเลย มะขามเปียกแล้วก็หอมแดงขาดไม่ได้ หอมแดงเนี่ย ตัวอร่อยอยู่ที่หอมแดง เคี่ยวไปจนให้หอมแดงมันใสอ่ะ อร่อยอร่อย แล้วก็ตักมะขามออก โอเคน้ำใสแหละ ไอ้หอมแดงใสอ่ะ หอมแดงใสแล้ว ใส่ไข่ที่เราทอดไว้ลงไปเลย ใส่ลงไปในกระทะนี่แหละ ไม่รู้สูตรนี้ของเห็นพี่สาวเคยทำ มันเอาลงไปคลุกในกระทะ เป็นอันว่าเสร็จ เฮ้ยหน้าตาออกมาน่ากินมากเลย แล้วก็โรยผักชี โรยผักชีลงไป น่ากิน เสร็จแล้วกินได้แล้วจ้า ไข่ลูกเขยในรอบ10 ปี ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Clear River ด้วยนะคะ มากินด้วยกันค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย